สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าสโมสรแมนยูนั้นตกเป็นข่าวอีกครั้งในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะโดยมีสองประเด็นสำคัญที่ได้รับความสนใจซึ่งนะครับก็คือดีลของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้จากบาร์เซโลนาและก็ติดตามสถานการณ์ของโจ๊บเบอร์ลิงแฮมนะครับดาวรุ่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งเริ่มจากกรณีของเลวานดอฟสกี้นะครับตามรายงานระบุว่ารูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูนั้นมีความต้องการอยากคว้ากองหน้ามากประสบการณ์รายนี้เข้ามาเสริมเกมรุกในช่วงซัมเมอร์เนื่องจากมองว่าเลวานดอฟสกี้เนี่ยมีศักยภาพในการจบสกอร์และก็ช่วยพัฒนาแนวรุกของดาวรุ่งของทีมได้อย่างไรก็ตามนะครับแผนดังกล่าวเนี่ยถูกคัดค้านโดยเซอร์จิมแรตคลิฟเจ้าของร่วมสโมสรแมนยูที่มีนโยบายไม่เซ็นสัญญากับผู้เล่นอายุมากอีกต่อไปแล้วนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปหลังจากที่ในอดีตแมนยูนั้นเคยผิดพลาดในการคว้าดาวเตะวัยเก๋าอย่างโรนัลโด สลาตัน คาวานี่ แล้วก็ชวายสไตเกอร์ซึ่งส่วนใหญ่ไม่สามารถตอบแทนความคาดหวังได้ตามที่คาดหวังในอีกด้านหนึ่งสโมสรแมนยูเองนะครับก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของโจ๊บเบลลิงแฮมน้องชายของจูดเบลลิงแฮมอย่างใกล้ชิดหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยย้ายจากซันเดอร์แลนด์ไปร่วมกับดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ถาวรและก็มีข่าวว่าน้องโจ๊บเนี่ยเริ่มไม่พอใจกับโอกาสในการลงเล่นให้กับดอร์ทมุนด์สักเท่าไหร่อีกกระทั่งทั้งพ่อแม่และก็พี่ชายเนี่ยก็เหมือนจะไม่โอเคกับสถานการณ์ของโจ๊บที่ดอร์ทมุนด์สักเท่าไหร่ทำให้มีโอกาสสูงที่โจ๊บเบลลิงแฮมนั้นอาจจะย้ายออกจากดอร์ทมุนด์แบบยืมตัวหรืออาจจะมีการย้ายทีมแบบพ่วงออปชั่นในการซื้อขาดในอนาคตก็สุดอยู่แต่ดอร์ทมุนด์นั้นจะจัดการในกรณีนี้อย่างไรไม่พอเพียงนี้นะครับรายงานเบื้องต้นเนี่ยยังระบุเสริมอีกว่าทางสโมสรแมนยูนั้นอาจจะพิจารณาทางเลือกในการยื่นข้อเสนอเพื่อยืมตัวโจ๊บเบลลิงแฮมในช่วงตลาดเดือนมกราคมเพื่อเพิ่มความลึกในแดนกลางและก็เปิดโอกาสให้นักเตะเนี่ยได้พัฒนาฝีเท้าในพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายอย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าการที่แมนยูจะเซ็นสัญญากับนักเตะจากดอร์ทมุนด์เนี่ยมันก็ยังมีเสียงกังขาจากแฟนบอลบางส่วนที่มองว่าการเซ็นสัญญากับนักเตะจากดอร์ทมุนด์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดหลังจากกรณีของจาดอน sancho ที่ไม่ประสบความสำเร็จในถิ่น oldtrafford ซึ่งพวกเขาเนี่ยกลัวว่าถ้าโจ๊บมาแล้วอาจจะงอแงเหมือนทาง sancho นะครับที่เคยเป็นมานั่นแหละฮะสุดท้ายท้ายสุดแล้วทุกอย่างการเซ็นสัญญาก็ต้องขึ้นกับบอร์ดบริหารแล้วก็แผนทำทีมของอโมริมด้วยเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวที่มันกำลังจะเปิดขึ้นนี้มันจะเป็นอย่างไรและเราจะได้ใครมาเสริมทัพนะครับอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง คนนะครับเพื่อให้ทีมเรามันแน่นขึ้นในการลุ้นแชมป์ <laughs> ถ้าเกิดว่าพวกเรายังรักษาโมเมนตัมตรงนี้แล้วก็รักษาฟอร์มการเล่นตรงนี้ได้ผมเชื่อว่าแมนยูเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นแชมป์ก็ได้นะ อันนี้ก็ตามรายงานจากทีมทอล์กแล้วก็แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับที่ออกมารายงานตรงกันแจ้งให้ทุกคนเพื่อทราบกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับที่ต่อมารายงานว่าสโมสรแมนยูนั้นกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งกับคาร์ลอสบาเลบากองกลางดาวรุ่งของไบรตันหลังจากเกมพรีเมียร์ลีกที่ทีมปีศาจแดงนั้นเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาโดยแฟนบอลจำนวนมากนะครับได้พูดถึงฟอร์มของบาเลบาซึ่งเคยตกเป็นเป้าหมายของแมนยูในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่าโดยก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานว่าสโมสรแมนยูนั้นได้ติดต่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับบาเลบาแต่การเจรจานั้นไม่คืบหน้าเนื่องจากไบรตันนั้นได้ตั้งค่าตัวของนักเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ทำให้แมนยูนั้นต้องถอยออกมาเพราะเพิ่งใช้งบประมาณในการเสริมผู้เล่นแนวรุกถึง สาม คนอย่างเบนจามินเชสโก เอโมโม และก็คุนย่า และในเกมล่าสุดนะครับทางบาเลบาเนี่ยได้ลงสนามเป็นตัวจริงครบ เก้าสิบ นาทีแต่ผลงานโดยรวมนั้นถือว่ายังไม่น่าประทับใจแม้จะมีจังหวะอ่านเกมแล้วก็จ่ายบอลที่ดีอยู่บ้างแต่ก็มีข้อผิดพลาดอยู่หลายครั้งโดยเฉพาะในการครองบอลและก็การยืนตำแหน่งซึ่งทำให้เขาถูกวิจารณ์ว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานจากฟอร์มในบางนัดก่อนหน้านี้ โดยหลังจบเกมนะครับแฟนบอลแมนยูจำนวนหนึ่งได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์โดยส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าบาเลบาเนี่ยเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงแต่ค่าตัวที่ไบรตันได้ตั้งเอาไว้นั้นสูงเกินจริงหลายคนมองว่าหากแมนยูจะกลับมาสนใจในอนาคตค่าตัวควรถูกปรับลดลงมามากกว่าครึ่งหนึ่งเพื่อให้เหมาะสมกับผลงานที่แสดงออกมาในสนามสื่อเบื้องต้นนะครับยังได้รายงานเสริมเพิ่มเติมอีกว่าทางผู้จัดการทีมอย่างรูเบน อโมริมนั้นก็ยังให้ความสนใจแล้วก็ยังให้แมวมองของแมนยูเนี่ยไปติดตามฟอร์มการเล่นของบาเลบาอย่างต่อเนื่องและอาจจะพิจารณาอีกครั้งในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมหรืออาจจะช่วงซัมเมอร์หากสถานการณ์ดังกล่าวนั้นมันมีราคาที่ยืดหยุ่นและก็อาจจะมีการลดลงมาบ้างตามที่แมนยูนั้นร้องขอจากฝั่งไบรตันนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวอีกแล้วนะครับที่ออกมาระบุว่าโจชัวเซิร์กซีกองหน้าชาวดัตช์ของแมนยูกำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะยื่นคำร้องขอย้ายทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมหลังรู้สึกไม่พอใจกับสถานการณ์ของตนเองในถิ่น oldtrafford ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมซึ่งสื่อเบื้องต้นนะครับได้ระบุเสริมเพิ่มเติมว่าเซิร์กซีนั้นมีความตั้งใจอยากจะย้ายทีมเพื่อหาโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อรักษาโอกาสในการติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก หลังจากที่โรนัลด์คูมันนะครับกุนซือทีมชาติเนี่ยได้แจ้งกับเขาอย่างชัดเจนว่าจำเป็นต้องลงเล่นอย่างสม่ำเสมอหากต้องการมีชื่อในทีมนะครับในการติดทีมชาติในขณะเดียวกันนะครับหลายสโมสรในยุโรปเองกำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับโดยมีสโมสรเซบีย่าจากลาลิกาสเปนที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังและเชื่อว่าสไตล์การเล่นของเซิร์กซีจะเหมาะกับฟุตบอลสเปนและในขณะเดียวกันนะครับสโมสรเรอัลเบติสก็พร้อมยื่นข้อเสนอยืมตัวเช่นเดียวกันส่วนในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็มีสโมสรเวสต์แฮมที่มองว่าเป็นตัวเต็งจะได้เซิร์กซีไปร่วมทีม เนื่องจากว่าต้องการเสริมแนวรุกทันทีในช่วงเดือนมกราคม รวมถึงสโมสรเอเวอร์ตันที่กำลังมองหาทางเลือกใหม่ในแดนหน้าเช่นกัน ทางด้านฝั่งอิตาลีนะครับก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน ฝั่งอิตาลีเนี่ยมีก็มีสโมสรโรม่า สโมสรโคม่า สโมสรยูเวนตุส แล้วก็สโมสรเอซีมิลาน ต่างก็มีความเชื่อมโยงนะครับว่าอยากจะได้กองหน้ารายนี้ไปร่วมทีม โดยเฉพาะสโมสรโคโมที่อาจจะพร้อมทุ่มเงินเพื่อซื้อขาดหากราคาสมเหตุสมผล ส่วนด้านสโมสรแมนยูเองนะครับก็ยังคงเปิดรับทุกทางเลือกทุกข้อเสนอ แม้รูเบน อโมริมจะเคยแสดงความต้องการอยากเก็บนักเตะรายนี้เอาไว้ใช้งาน แต่สโมสรเองเนี่ยก็พร้อมจะพิจารณาข้อเสนอทั้งในรูปแบบยืมตัวหรือรูปแบบซื้อขาด หากว่าเห็นพ้องต้องการว่าเป็นผลดีทั้งตัวนักเตะทั้งสโมสรแล้วก็ทั้งสโมสรที่จะมาซื้อ ทางสโมสรแมนยูเองนะครับก็อาจจะยอมเพื่อที่จะ ให้แต่ละฝ่ายเนี่ยไปกันด้วยดี โดยมีเป้าหมายนะครับเพื่ออยากให้เซิร์กซีเนี่ยมีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องนั่นแหละ แล้วก็อยากให้เซิร์กซีเนี่ยมีรายชื่อติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั่นแหละครับ ต่อมานะครับก็เป็นโค้ชอย่างรูเบน อโมริมนะครับได้ออกมาเปิดเผยถึงมุมมองของเขาในช่วงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกลับมาทำผลงานได้อย่างดีอย่างต่อเนื่อง โดยอโมริมเนี่ยเน้นย้ำถึงปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จล่าสุดนะครับ ซึ่งอโมริมนะครับกล่าวถึงความรู้สึกของเขาในช่วงที่ทีมเนี่ยเผชิญกับผลงานที่ย่ำแย่ว่าผมไม่เคยรู้สึกอับอายกับสิ่งที่ผมทำหรือไม่ชนะหลายๆนัดเลย มันขึ้นอยู่กับแฟนบอลมากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าเซอร์จิม แรตคลิฟเชื่อมั่นและรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แต่การเผชิญหน้ากับแฟนบอลมันยากกว่านิดหน่อย ซึ่งคำกล่าวของอโมริมเนี่ยก็แสดงเห็นถึงความสำคัญกับความเชื่อมั่นจากผู้บริหารระดับสูงมากกว่าแรงกดดันจากภายนอก ซึ่งอโมริมนะครับเขาก็ยังได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงในทัศนคติของทีม โดยระบุว่าสิ่งที่ผมรู้สึกก็คือความเร่งด่วนที่ต้องไม่แพ้ใครในตอนนี้ เพราะมันยากมากในวงการฟุตบอล ทุกสิ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายในสัปดาห์เดียว ดังนั้นเรามาสนุกกับวันนี้และโฟกัสกับเกมต่อไปกันเถอะ เพราะเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับเกมถัดไปเสมอ โรเบน อโมริมกล่าวนะครับ แล้วก็อยากให้ลูกทีมเนี่ยรักษาโมเมนตัมเอาไว้ เมื่อถูกถามถึงปัจจัยสำคัญที่ทำให้แมนยูคว้าชัยชนะ สาม นัดติดต่อกันได้ อโมริมก็ยังบอกอีกนะครับว่า ผมคิดว่าผู้เล่นนั้นมีความมั่นใจมากขึ้น ผมคิดว่าเกมที่ดีที่สุดของเราในฤดูกาลนี้ คือเกมที่เจอกับอาร์เซนอลในนัดแรกของฤดูกาล และเสริมว่าแต่เมื่อคุณมั่นใจมากขึ้นอีกนิด เมื่อคุณมีสปิริตที่แตกต่างออกไป บางครั้งคุณก็จะมีโชคเล็กๆน้อยๆในบางจังหวะของเกมที่ช่วยให้คุณนั้นคว้าชัยชนะได้ ซึ่งนี่ก็เป็นการชี้เห็นว่า ความมั่นใจของทีมทุกคนรวมถึงสตาฟโค้ชแล้วก็นักเตะทุกคนเนี่ยได้กลับมาแล้ว แล้วก็มีสปิริตที่ดีเป็นกุญแจสำคัญที่นำมาซึ่งโชคแล้วก็ผลการแข่งขันที่ดีสุดณเวลานี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากทีมทอนะครับที่ออกมาระบุว่าสโมสรแมนยูนั้นกำลังมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นในการบรรลุข้อตกลงเพื่อเซ็นสัญญากับมอร์เทนยูสมานกองกลางชาวเดนมาร์กของสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งในข่าวนะครับได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่ารูเบน อโมริมผู้จัดการทีมของแมนยูนั้นกำลังผลักดันดีลนี้อย่างแข็งขันเพื่อให้ได้ร่วมงานกับยูสมานอีกครั้งเนื่องจากทั้งคู่เนี่ยเคยทำงานร่วมกันที่สปอร์ติ้งลิสบอนมาก่อนซึ่งแสดงเห็นว่านักเตะรายนี้เนี่ยอยู่ในแผนการทำทีมของรูเบน อโมริมอย่างชัดเจนแต่ดูเหมือนว่าทางสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยจะไม่ได้เร่งรีบในการขายผู้เล่นรายนี้ออกจากทีมไปถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะได้รับข้อเสนอก้อนโตก็ตามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าทางสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นก็ไม่ได้ปิดโอกาสในการที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมหากพวกเขานั้นได้ข้อเสนอที่เหมาะสมและเป็นข้อเสนอตามที่พวกเขาต้องการย้ำว่าเป็นข้อเสนอตามที่พวกเขาต้องการถ้าเขายื่นข้อเสนอไปแล้วพวกเขาไม่ต้องการพวกเขาก็ปัดตกแล้วก็ไม่ขายแล้วก็ขายทีมอื่นไปนะครับในส่วนนี้ก็อาจจะเป็น feel feel เหมือนของเยอเคเรสนั่นแหละครับเป็นคล้ายๆตรงนั้นแหละ <laughs> ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเกิดขึ้นจริงไหมในดีลนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากบิลสื่อเยอรมันนะครับที่ออกมาอ้างว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนั้นไม่เคยยื่นข้อเสนอซื้อตัวนักเตะจากสโมสรแมนยูเลยนะครับเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับ bruno ฟ r นันเดสเนื่องจากว่าทางบาเยิร์นเนี่ยติดปัญหาสำคัญสองประการนะครับก็คือ หนึ่ง ค่าเหนื่อยของ bruno เนี่ยมันสูงเกินไปซึ่งเป็นอุปสรรคสำหรับสโมสรและสองนะครับการที่แวร์ซองกอปานีมีตัวเลือกกองกลางตัวรุกที่มีคุณภาพสูงอยู่แล้วในตำแหน่งหมายเลขสิบอย่างมูเซล่าและก็เดสนาบี้ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยทางไบเยิร์นเองนะครับก็ไม่ได้มีเหตุจำเป็นใดๆที่ต้องเซ็นมิดฟิลด์ตัวรุกเข้ามา เสริมทีมของพวกเขานะครับพวกเขาก็ไม่ได้เคยยื่นข้อเสนอในการเซ็นจาก bruno นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้พวกอ่าสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก สามร้อยถึงห้าร้อย เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ